จังหวัดสกลนคร ร่วมกับเทศบาลนครสกลนคร องค์การบริหารส่วนจังหวัดสกลนคร การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ส่วนราชการ ภาคเอกชน และประชาชนชาวจังหวัดสกลนคร ขอเชิญเที่ยวงาน เทศกาลออกพรรษา ประเพณีแห่ปราสาทผึ้ง และการแข่งขันเรือยาว ชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี จังหวัดสกลนคร ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า วันที่ ยี่สิบหก ถึง สามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ณ บริเวณสนามมิ่งเมืองสกลนคร สวนสมเด็จพระศรีนครินทร์ และวัดพระธาตุเชิงชุมวรวิหาร แห่ปราสาทผึ้ง งามเป็นหนึ่งเมืองสกลนคร
บ้านร้านรวง รวมบวงสรวง นาคีนาคา เดือนสิบสองน้ำนอง